กระบะถอยเข้าซอง
อ่ะนะครับ คลิปนี้เราจะมาถอยเข้าซองกันนะครับ เป็นนานนานทีจะมีนักเรียนชายนะครับ นักเรียนชายรูปหล่อนะครับ เราจะมาถอยเข้าซองกันรถกระบะ อีซูซุนะครับ วัยรุ่นสร้างตัว หนึ่งจุดเก้า ป่ะ
หนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้า นะครับวัยรุ่นสร้างตัวนะ เราจะมาถอยเข้าซองกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังวนหาพื้นที่ในการถอยจอดนะเลี้ยวขวาด้านหน้านี่ครับไหลมาครับ อือฮึวิ่งตรงๆมาก่อนนะครับ กระจกมองข้างเลยเสาเริ่มหมุนหมดครับฟืบหมุนมา เราจะวิ่งตรงๆไปหาซองนะครับ หาซองว่ามีไหมอืมไหลมาก่อน วิ่งตรงๆมาก่อน ด้านหน้าฝั่งขวาครับ เลยคันสีดำนี่ครับ บี เอ็ม นี่ครับชิดขวาครับ ชิดขวา ชิดขวามาอ่าช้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 าๆเบรกช้าๆครับอ่าเราจะถอยเข้าซองแบบตีวงเลี้ยวครับ ถึงหรือยัง ถึงโลโก้ครับ ผมแล้วดึงออกซ้ายครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหม ถ้าไม่มีเดินหน้าออกมาครับอือฮึแล้วดูขวาครับ เห็นป้ายทะเบียนหรือยังครับ เห็นแล้วคือรถตรงใส่เกียร์ถอยหลัง อ่ะหนึ่งรอบสองรอบ อ่ะทีนี้เรามาพิจารณาครับห่างเยอะไหม ถ้าเยอะหมุนได้เลยครับ หมุนให้หมดเลยครับ หมุนให้หมดเลยครับ รถเคลื่อนที่ช้าๆครับ หมุนให้หมดเลยครับ หมุนให้หมดเลย โค้งมาครับ แล้วดูครับว่าด้านข้างฝั่งขวาเบียดไหม เบียดไหม
ไม่เบียดครับ
ไม่เบียดนะ ไม่เบียดแล้วทีนี้มาดูฝั่งซ้ายครับ เห็นล้อแม็กหรือยัง ถ้าเห็นล้อแม็กแล้ว ฝั่งขวาไม่เบียดนะครับรอรถตั้งตรงอย่างเดียวเลยครับ เข้าเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วครับ รอรถตั้งตรงครับอือฮึเสียงเซ็นเซอร์ดังอาจจะดังรบกวนหน่อยนะนะครับ รอรถตั้งตรง ตรงหรือยัง ถ้าตรงแล้วคือรถตรงครับ คือรถตรงด้วยครับอ่าฮะไหลมาตรงๆครับ ทีนี้พอไหลเข้ามาในซองแล้วนะครับ เรามาเช็คอีกทีนึงครับ เราเบียดขวาไหม
เบียดขวา
อ่ะเบียดขวาแล้วพอครับ ไม่ต้องเข้ามาครับอ่ะใส่เกียร์เดินหน้า เบียดขวาคว่ำ
ซ้าย
คว่ำซ้ายเดินหน้ามาครับ รถเฉหรือยัง พอเฉปุ๊บแล้วคืน คือเราคว่ำขวาต่อเนื่องเลยครับ แล้วดูว่ารถหน้ารถเราจะค้างไว้ก่อนครับ ค้างขวาไปก่อน หน้าเราจะกวาดมาให้เราอยู่ในแนวเดียวกับคันข้างหน้าครับ ไหลมาครับ ไหลมา ไหลมาหน้าได้แล้วหยุดครับ ใส่เกียร์ถอยหลังเช็คกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ มีช่องว่างไหมนะครับ ถ้ามีช่องว่าง ไหลมาตรงๆนะครับ ดูว่ารถเฉไหม ถ้ารถไม่เฉก็ไหลมาตรงๆนะครับอ่าแล้วก็ไหลมาครับ ให้ถ้าเป็นกระบะก็ให้ล้อหลังนะครับ ชนลูกหนอนนะครับ ไหลมาตรงๆ ไหลมานิ่งๆตรงๆนะครับ จับความรู้สึกชะลอช้าๆอ่ะพอครับ ใส่เกียร์เดินหน้าออกมานิดนึง โอเคพอ ใส่เกียร์ พี ดึงเบรกมือเรียบร้อยครับ อืมอ่านะครับ ขออนุญาตนะครับ แนะนำนิดนึงนะครับ ก็คือว่า เพื่อนๆนะครับ มีรถกระบะ นะครับ มีรถกระบะแล้ว ก็จะ กลัวว่ามันจะไม่เหมือนรถเก๋งนะครับ วิธีการก็คือทำเหมือนรถเก๋งเลย ไม่ต้องไปซีเรียสทำเหมือนรถเก๋งเลย วิ่งตรงมาตอนก่อนอื่นต้องรู้ก่อนซองอยู่ฝั่งไหน ซองอยู่ฝั่งไหนของเรานะครับ ตอนที่เราวิ่งมานะ อย่างซองเนี้ยซองอยู่ฝั่งขวาวิ่งตรงมาปุ๊บให้เราเลยซองมาก่อนให้หัวไหล่ตรงกับโลโก้แล้วดึงออกซ้าย ซองอยู่ฝั่งขวาดึงออกซ้ายดึงมาปุ๊บ ให้รถวิ่งไปด้านหน้านะครับ ดูกระจกมองข้างเห็นป้ายทะเบียนหรือยังเห็นแล้วใส่อยู่รถคือรถตรงใส่เกียร์ถอยหลังถอยมา ถอยมาเราก็มาพิจารณาครับว่าท้ายรถเรากับหน้ารถที่จอดอยู่คันที่หัวไหล่เราตรงเมื่อกี้มีช่องว่างเยอะไหมถ้ามีหมุนให้หมดเลย หมุนให้หมดเลย หมุนให้หมดเลยรถเคลื่อนที่ช้าๆครับถอยเข้าซองไม่ต้องรีบไม่ต้องโชว์พาวไหลมาช้าๆหมุนให้หมดแต่ถ้ามีประมาณนึงถอยตรงๆมาเขาแล้วค่อยหมุนแต่ถ้าแคบถอยเข้ามาให้ท้ายเข้ามาในซองแล้วค่อยหมุนให้หมดนะครับโค้งเข้ามาพอโค้งเข้ามาแล้วเราค่อยมาพิจารณาว่าเราเบียด เบียดนอกซองเบียดในซองไหมถ้าเบียดนอกซองท้ายเบียดฝั่งไหนเดินหน้าไปฝั่งนั้นอย่างกรณีนี้ถ้าท้ายเบียดฝั่งซ้ายเดินหน้าหมุนซ้ายให้หมด เข้ามาในซองแล้วรถเราก็มาเช็คซ้ายขวาว่าเบียดข้างซ้ายขวาไหมนะครับถ้าเบียดซ้ายคว่ำขวาเบียดขวาคว่ำซ้ายแก้เอานะครับอ่าแบบนี้ก็ทำเรื่อยๆฝึกบ่อยๆเดี๋ยวมันจะได้นะครับง่ายไหมครับ
ง่ายครับ
อืม
ฝึกไม่กี่ครั้งก็ทำได้เลย
อ่าไม่กี่ครั้งนะครับวัยรุ่นหัวไวครับวัยรุ่นสร้างตัว <laughs> วัยรุ่นสร้างตัวนะนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ Isuzu หนึ่งจุดเก้า นะครับ หัวไวครับอันนี้รถสี่ประตู
ใช่ครับ
สี่ประตูกระบะสี่ประตูคันหลังยาวๆกระบะอีกข้างหลังอีกยาวๆนะครับขับได้คล่องสบายนะครับทีนี้เดี๋ยว จะหาว่าโม ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปลองให้นักเรียนทำอีกรอบหนึ่งผมจะไม่พูดอ่าจะไม่พูดจะไม่บอกนะครับแต่จริงๆก่อนหน้านี้เราซ้อมกันมาแล้วนะซ้อมกันมาแล้วทำกันมาแล้วไม่ใช่ว่ามาครั้งแรกก็ได้เลยนะครับเราทำเราทำกันก่อนซ้อมกันก่อนได้แล้วทีนี้เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำโดยที่ไม่ต้องบอกพอไม่ต้องบอกแล้วทีนี้ผมจะลงจากรถและให้นักเรียนทำเองนะครับไปดูว่าจะทำได้ไหมไปดูนะครับ วิธีการเดินหน้าออกจากซองนะครับเราจะเลี้ยวขวานะ เดินหน้าตรงๆออกมาก่อนครับ เดินหน้าตรงๆออกมาก่อนให้กระจกมองข้างเลยนะครับ เลยหน้ารถนะครับแล้วหมุนมาเรื่อยๆครับหมุนมาเรื่อยๆครับหมุนมาเรื่อยๆรถไหลเรื่อยๆครับดูกระจกมองข้างนะครับว่าท้ายด้านข้างพ้นไหมเบียดไหมถ้าไม่พ้นก็กลับมาดูด้านหน้าครับว่าด้านหน้าพ้นไหมถ้าพ้นก็ไหลตรงๆมาได้เลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะวนกันอีกรอบนึงนะครับโดยที่ ไม่ต้องบอกนะครับไม่ต้องบอก ดูซิว่าจะทำได้ไหมนะครับ อ่าฮะ เลี้ยวขวานี้ก็ได้ครับ อือฮึแล้วไปดูว่า มีซองให้เราถอยไหม ตรงๆมาก่อนนิ่งๆมาก่อนมีไหมเอ่ยไหลมาเรื่อยๆ เดินหน้าฝั่งซ้ายได้ไหม ทีนี้มาดูฝั่งซ้ายครับ อ่ะ ซองฝั่งซ้ายนะให้เราตรงกับโลโก้พี่ตั้มครับไม่ต้องบอกครับ หมุนให้หมดนะหมุนให้หมดเบรกช้าๆครับเบรกช้าๆอ่ะเบรกก่อนหยุดดูครับ ใส่เกียร์ถอยหลังเยอะไหม เยอะไหมช่องว่าง
ช่องว่างเยอะอยู่
เยอะหมุนให้หมดเลยครับถอยมาหมุนขึ้นแล้วตรงก่อน ถอยมาแล้วหมุนให้หมดหมุนให้หมดครับหมุนให้หมดเลย หมุนให้หมดเลยครับ อ่าฮะหมุนให้หมดเลยถ้าช่องว่างเยอะหมุนให้หมดเลยครับ ถอยมาครับ ดูว่าเบียดไหมอ่า คือล้อนิดนึงครับคือล้อนิดนึงก่อนอ่า ถอยเข้ามาในซองแล้วดึงซ้ายให้หมดใหม่ครับอ่า อ่าฮะ ขวาเบียดไหม
มาไม่เบียดครับ
อ่าไหลมาเรื่อยๆครับค้างพวงมาลัยไว้จนกว่ารถจะตั้งตรงครับ พี่ตั้มครับในบอกจะไม่บอกไงครับ <laughs> ก็ต้องบอกนิดนึงนะมือใหม่นะอ่าช้าๆครับช้าๆ ปึ๊บเข้ามาในซองอ่ะเบรกเบาๆครับเบรกเบาๆ เรียบร้อยครับอ่ะทีนี้ เบียดไหมเบียดซ้ายขวาไหม
ไม่เบียดครับ
ไม่เบียดก็เรียบร้อยครับผมอ่ะใส่เกียร์ พี ครับ อ่า จำไว้นะครับเวลาถอยมาดูท้ายรถมันบีบเข้าด้านข้างไหมถ้าบีบคืนคืนล้อก่อนนะครับแล้วไหลมาเรื่อยๆนะครับคืนล้อหนึ่งรอบก่อนหรือคืนล้อสองรอบแล้วแต่กรณีนะครับอ่าแล้วแต่กรณี พอรถอ่าคืนล้อก่อนไหลมานิดนึงแล้วหมุนกลับใหม่ได้เลยนะลองดูนะครับอันนี้เป็นแนวทางเดี๋ยวทีนี้จะลองให้นักเรียนนะครับ ถอยเข้าซองเองโดยที่ผมไม่ได้อยู่ในรถนะอ่าเอ๊ะหรือว่าจะเอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งไหม
อีกรอบหนึ่งครับ
อ่ะอีกรอบหนึ่งทีนี้ไม่บอกละอีกรอบหนึ่งทีนี้ไม่บอกละนะครับอ่ะมาครับ อ่ะทีนี้เราจะออกซ้ายนะครับ เดินหน้าตรงๆออกมาก่อนนะครับกระจกมองข้างเลยหน้ารถครับแล้วหมุนครับพอหมุนให้หมดครับหมุนไหลมาเรื่อยๆแล้วดูกระจกมองข้างครับ ว่าท้ายรถเบียดไหมนะครับท้ายรถเบียดไหมถ้าไม่เบียดเนี่ยไม่เบียดปุ๊บกลับมาดูด้านหน้าเลยครับ แล้วทยอยคืนล้อตรงอ่ะทีนี้เราจะเลี้ยวขวาต่อเนื่องครับดูซ้ายมีรถมาไหมถ้าไม่มีไหลมากระจกมองข้างเลยต้นไม้แล้วหมุนให้หมดครับไหลมาเรื่อยๆ อ่ารถตั้งตรงแล้วทยอยคืนครับ อ่ามาครับตรงไปด้านหน้านู่นเลยครับ หน้าคันสีน้ำเงินนู่นนะครับเดี๋ยวเราจะไป ลองถอยเข้าซองอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเราจะเข้าซองนี้นะครับทางซ้ายนี้นะ ดึงเข้าซ้ายมาหน่อยครับดึงเข้าซ้ายมาหน่อยอ่า ให้เราตรงนะครับ ตรงปุ๊บอ่ะ ดึงออกขวาครับชะลอช้าๆไม่ต้องรีบครับอ่าฮะ ปุ๊บพอเบรกครับเบรกอ่ะหนึ่งรอบสองรอบครับ ดูกระจกมองข้างห่างเยอะไหมนะครับอันนี้เยอะเลยนะใส่เกียร์ถอยหลังถอยมาแล้วหมุนให้หมดครับถอยมานิดเดียวแล้วหมุนให้หมดหมุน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  อ่าฮะหมุนให้หมดเลยครับมาหมุนให้หมดเลยครับ แล้วดูครับดูว่าเบียดไหมนะครับแบบนี้เบียดครับผมมันบีบเข้ามาใช่ไหมครับคือเราตรงก่อน อ่าถอยมาตรงๆก่อนนะถอยมาตรงๆก่อนแล้วหมุน ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนอ่า อืมถอยมาก่อนคืนก่อนถอยมาก่อนอ่าแล้วหมุนซ้ายครับหมุนให้หมดเลยครับอ่าใช่ครับ มาดูขวาเบียดไหม นะครับถ้าขวาไม่เบียด ก็รอขนานครับขนานหรือยัง ขนานละคืนครับหนึ่งรอบสองรอบ และถอยมาตรงๆครับอือฮึ ทีนี้ตอนถอยมาเราดูว่ารถเฉไหม อ่าตอนนี้รถเฉอยู่นะ นะครับ อ่ะถอยมาพอครับเบรก ตอนนี้รถเฉนะครับพี่ตั้มแก้ยังไงครับรถเฉ รถเฉนะครับท้ายไปฝั่งไหนครับ
ซ้ายไปฝั่งซ้าย
อ่าเดินหน้าใส่เกียร์เดินหน้าตรงๆออกไปก่อนครับ ใส่เกียร์เดินหน้าตรงๆออกไปก่อนปุ๊บอ่าแล้วดึงซ้ายครับคว่ำซ้ายมาเลยครับคว่ำซ้ายมาให้เราอยู่ในแนวเดียวกับคันข้างหน้าครับ ไหลมาเรื่อยๆครับ ได้หรือยังได้ละคืนอ่าใส่เกียร์ถอยหลังครับแล้วเช็คกระจกมองข้างซ้ายขวาครับ ขนานหรือยัง รถยังเฉฝั่งซ้ายอยู่นะ อ่าถอยคว่ำขวาหน่อยนึง ได้ละคืนอ่าแล้วถอยมาตรงๆ อ่าฮะ โอเค อืมเนี่ยเวลาเช็คว่ารถเราขนานไหมก็ดูเส้นเนี่ยครับเส้นเนี่ยมันขนานกับแนวปูนไหมขนานกับลูกหนอนไหมนะครับถ้ามันอยู่ในแนวเดียวกันก็ถือว่าโอเค ถอยมาตรงนี้มันมีปูนมีขึ้นมานิดนึงเราก็ไม่ต้องเข้าไปใกล้มากครับอือฮึโอเคประมาณนี้ อ่า เรียบร้อยครับ อ่าทีนี้เดี๋ยว ให้นักเรียนวนมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะให้นักเรียนถอยเข้าซองเองโดยที่ผมไม่ได้อยู่ในรถนะ ไปดูกันครับ
กระบะถอยเข้าซองนะ วิธีการทำมาดูกัน โอ้ เดินหน้ามาเลยครับ เดินหน้ามาให้เราเลยซองก่อนนะอ่าต้องรู้ก่อนนะว่าซองอยู่ฝั่งไหน เดินหน้ามาให้เราตรงกับโลโก้คันที่เราอ่าเลยซองมานะ ตรงปุ๊บดึงออกซ้ายเลย ฉีกออกเป็นตัว Y เมื่อฉีกออกแล้วก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ เห็นป้ายทะเบียนหรือยังเห็นแล้วหยุดครับ แล้วมาพิจารณาว่าช่องว่างเยอะไหมถ้าเยอะก็หมุนได้เลย แต่ต้องถอยมาก่อนนะ ถ้าหมุนก่อนแล้วไม่ถอยเนี่ยมันก็จะไปเบียดด้านข้างนะวิธีการสังเกตเบียดยังไงดูกระจกมองข้างก่อนถ้ามันเริ่มบีบเข้า เราก็ต้องรอแล้วก็รอคืนพวงมาลัยนะ
คือเราตรงก่อน คือเราตรงก่อน ถอยมาตรงๆ ถอยมาแล้วค่อย ดึงขวาใหม่
เมื่อหมุนขวามาแล้วก็รอดูนะอย่าเพิ่งคืนรอดูว่าเราตั้งตรงขนานกับซองหรือยัง ดูด้านหน้าเราอยู่ในแนวเดียวกับคันข้างหน้าหรือยัง ดูกระจกมองข้างนะครับว่าเราขนานกับด้านข้างหรือยังดูดีๆ
รอขนาดขนาดหรือยัง
เช็คดีๆ
ขนาดละคืน
ถอยมาเรื่อยๆ
ขนาดละคืน
ดูกล้องมองหลังนะว่ามีรถเข็นมีเด็กมีใครเดินผ่านด้านหลังไหมด้านหลังเป็นที่ฟุตบาทสูงๆไหมนะถอยไปไม่ดูก็อาจจะไปชนฟุตบาทด้านหลังนะอ่า เอาละทีนี้เราก็มาดูกันอีกรอบหนึ่งนะ เดินหน้าตรงๆมาเลยนะ เดินหน้าตรงๆมาเลย แล้วก็ดูว่าเราตรงหรือยัง ตรงกับโลโก้หรือยังตรงแล้วดึงออกซ้ายไปเลย เพราะซองอยู่ฝั่งขวาต้องฉีกออกเป็นตัว Y ก่อนนะ ฉีกออกไปปุ๊บอ่ะฉีกออกไป เสร็จแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งขวาว่าเห็นป้ายทะเบียนหรือยังเห็นแล้วคืนล้อตรง คืนล้อตรงแล้วถอยมาตรงๆนะ พิจารณาด้านข้างเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยดูกระจกมองข้างฝั่งขวาว่ากว้างไหมถ้ากว้าง ถอยมาหมุนมา โค้งมาไหลมาเรื่อยๆนะหมุนให้หมดหมุนให้หมดไหลมาเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆไม่ต้องเคลื่อนที่เร็วนะเราถอยเข้าซองเนี่ยเราต้องเคลื่อนที่ช้าๆถอยมาเรื่อยๆครับเช็คขวาเบียดไหมถ้าไม่เบียดก็มาดูฝั่งซ้ายว่าเห็นล้อแม็กหรือยังถ้าเห็นล้อแม็กดูว่าเบียดไหมถ้าไม่เบียดก็ถอยมาเรื่อยๆอ่ะ ถอยโค้งมาปุ๊บเมื่อรถเข้ามาปุ๊บแล้วมาเช็คว่าเราเบียดด้านข้างไหมอืมเมื่อรถตั้งตรงปุ๊บนี่เช็คว่าเบียดด้านข้างไหมถ้าเบียดก็ แก้นะถ้าไม่เบียดก็ เรียบร้อยครับถอยเข้าซองแต่กรณีนี้เราเบียดซ้ายครับเบียดซ้ายก็ต้องคว่ำขวาปุ๊บเดินหน้าไปคว่ำขวาปุ๊บคือล้อตรงคว่ำซ้ายตามอ่ารถตั้งตรงกับซองด้านหน้ากับรถด้านหน้าดูในแนวเดียวกันคือล้อตรงถอยตรงๆถอยมาแล้วเช็คกระจกมองข้างซ้ายขวาเนี่ยช่องว่างฝั่งซ้ายฝั่งขวาเท่ากันหรือเปล่ารถเชหรือเปล่าอ่าดูกล้องมองหลังมีของมีอะไรไหมถ้าเรียบร้อยก็ถอยมาตรงๆได้เลยอ่าล้อกระจกมองข้างเท่ากันหรือล้อหลังชนลูกหนอนก็ได้แล้วแต่ที่เราชอบอ่าไม่ได้ก็เรียบร้อยเลยครับผมแบบนี้เลย
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ
ขับรถนะครับแซงไปเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ขับรถออกไปทำงานได้ ขับรถไปโรงพยาบาลได้ ขับรถบนถนนจริง ขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับ ใครสนใจนะเบอร์โทร เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับ ใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบกดติดตามกันด้วยครับนะครับเจอกันคลิปหน้าครับไป